ตื่นเช้ามาเปิดเพลงเช็ดหน้ารถนะครับ อันนี้พี่หนึ่งมาถึงเมื่อวานข้ามเมื่อวาน นี่นึ่งปลาแล้วผมพ่อกำลังนึ่งปลาใส่เห็ดอะไรอยู่ ไปซื้อมะนาวกันก่อนครับผม นี่ครับ แล้วมะนาว
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสอง สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องนนนท์ทักไทยแลนด์นะครับก็คือว่ามอร์นิ่งเช้านี้แหละครับผมวันนี้
นอนเธอต้องไปซื้อมะนาวให้ฉันแล้วแหละ
ได้ยินไหมทุกคนผมต้องไปซื้อมะนาวนะครับ ก็จะมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดูนะครับเดี๋ยวก่อนไปรับหางโอ้ว่าจะไปหลอยถ่ายพี่หนึ่งในห้องพี่หนึ่งตื่นก่อน <laughs> ผม ได้หางนะพี่ ตัดหางเมื่อวานนะวันนี้ได้หาง อ๋อไม่ได้หรอกรถ วี วี ไอ พี
เร็วๆนอนน
ต้องการแล้วใช่ไหมพี่
ใส่กางเกงให้หน่อยเราต้องใช้เธอแล้วล่ะ
ได้เลยอ่ะ
เธอต้องไปซื้อมะนาวให้เรา
ได้เดี๋ยวผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปทั้งอย่างนี้แหละ
จริงเหรอเธอจะโชว์พุงไปเหรอ
ไปอย่างนี้นะ ใช่ เขาบอกว่ามีดีให้โชว์ แต่ แต่ผมไม่มีดีไงเขาก็เลยไม่มองเลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ นี่ครับก็จอด
มะนาวเด้อ
<coughs> จ้า
หลายๆลูกหน่อยนะเมื่อวานแม่เขาซื้อมาสามลูกเอง
<laughs> ก็จอดกันอยู่นี่นะครับผมก็พี่แม็กออกไปแล้วนะเมื่อเช้าอันนี้พ่อ อันนี้ผมเช็ดหน้ารถเมื่อเช้าตื่นเช้ามาเปิดเพลงเช็ดหน้ารถนะครับอันนี้พี่หนึ่งมาถึงเมื่อวานข้ามเมื่อวาน ข้ามวันเดียวกับผมมาแหละแต่ว่าผมข้ามช่วงเช้า นี่ครับ พี่หนึ่งวีวีสารฝันพ่อนะครับใครไม่ติดตาม YouTube ติดตาม YouTube พี่หนึ่งด้วยนะไม่รู้อยู่ไหนเราก็ไม่รู้นะ พี่หนึ่ง ฝากช่องหน่อย ต่างคนต่าง เดี๋ยวเพิ่งตื่นนะแล้วบรรยากาศโคตรดีเลยเช้านี้ ใช่อากาศดีมากเช้านี้ตื่นเช้ามาฝนมันตกเมื่อคืนนี่ครับ ก็ เช้ามาเปิดเพลงนะครับนี่แบรนด์นี้เลย ฝากติดตามด้วยนะครับของเพื่อนผมเองเพื่อนผมเป็นคนทำ ต่อมาวันนี้มาดูกันนะไม่เมนูอะไรกินมั่งเขาใช้ผมไปซื้อมะนาวผมยังไม่ไปเลย นี่ นี่นึ่งปลาแล้วผมพ่อกำลังนึ่งปลาใส่เห็ด อะไรอยู่ กับใบจ้องโอนะครับนี่
เอามีผัก
แล้วก็ผักเนี่ย
หล่ำรวมใส่ ก็หลบอ่ะเดี๋ยว ปลาหมึกอืม
ปลาหมึกนะครับโอ้โห
โหหลายเมนูมากเลยวันนี้ผักอันนี้
กินกันสี่คน
ผักกูดใส่น้ำมันหอย
นี่ครับพ่อทำกับข้าวกับพี่แอนพี่แอนทำอะไร
น้ำจิ้มแจ่ว
พี่แอนทำน้ำจิ้มนะครับ นี่ครับเครื่องครัวบ้านอะคาเดมี่ก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องแบบว่าต้องอลังการใช่ไหมพอแค่ทำกินก็พอแล้วนะครับ
นี่ขนาดไม่อลังนะเนี่ย ไม่อลังเลยจ้ะ
แก๊สแก๊สนี่ก็คือว่าไม่ใช่ว่า ของที่บ้านเลยนะก็คือใครกลับมามีแก๊สก็คือมีกับมีที่ทำกับข้าวนะถ้ากลับมาแล้วไม่มีแก๊สก็คือก่อไฟทำกับข้าวนะครับ
เตาถ่าน
เตาถ่านผมว่าจะเอามาอยู่อันนี้เขียงฝั่งลาวพี่ธินกรซื้อมาแล้วเก็บไม่เอาแล้ว
ตอนแรกที่ว่าให้ปีอะไรแต่ว่าตอนแรกว่าแต่มันไม่ใจพี่ว่าจะเอาไว้ที่บ้านนี่ไอ้แก๊สนั่นน่ะ
อืม
พอพี่ซื้อแก๊สใหม่มาชุดหนึ่งอ่ะ
ของอันนี้เดี๋ยวชุบแป้งทอด
ไม่
อันนี้
เปลี่ยนเป็นผ้าลาบ
มันเริ่มมีกลิ่นแล้ว
ลาบเหรอพี่อ๋อเพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมทำลูกจิ้มกินกันนะเมื่อคืนโอ้โห
ใส่น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
ไม่ใช่น้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดอง โอเคเดี๋ยวผมไปซื้อ
มะนาว
มะนาวก่อนทุกคนเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อมะนาวสักแป๊บครับ ไปทุกคนใช่แล้วพี่เคคันนี้พี่เคซื้อไว้ <coughs> ไป โอ้บิดไม่ไป อืมไปซื้อมะนาวกันก่อนครับผม นี่ครับ บายคาเดมี่เช้านี้อากาศโคตรดีอ่ะผมจะไปซื้อมะนาวตรงไหนวะเนี่ย นี่ยามเช้าเชียงของ โอเคเดี๋ยวหาซื้อมะนาวก่อน เนี่ยขี่ออกมานิดนึงก็เจอร้านค้าแล้วเอามะนาวห้าลูก มะนาวห้าลูก มีอะไรกินอีกไหม องุ่น เดี๋ยวค่อยไปหากินหน้าด่านเอาทุกคน
จะเที่ยวไหน
เอาแต่มะนาวเลยครับนี่
เนาะ
โอเคผมจ่ายตังค์ก่อน
เป็นลูกเลยเช็คเช็ค
เท่าไหร่ครับ
เป็นห้าบาท
ลูกละห้าบาทแล้วครับ
ก็นี่จะค่าค่ากันให้
สี่ลูกห้าสิบ ลูกละห้าบาทยี่สิบห้าบาท ลูกโคตรใหญ่
เที่ยงไรอ่ะ
ขอบคุณครับ ไปกลับ เอามะนาวไปให้เขากันครับผม
เออ
เลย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  เออ นี่ประตูอย่างแคบอะตรงเนี้ยคือเข้านี่พอดีรถเลยนะครับถ้าใครบางฝุ่นยื่นยื่นประมาณสักคืบนึงก็คือว่าเข้าบางฝุ่นชนในนี่เลยแหละบางฝุ่นชนประตูนะครับ นี่ครับโต๊ะพวกผมกันนะครับโต๊ะนั่งชิลกัน นี่ครับ โอ้โหตื่นเช้ามากับบรรยากาศ มาแล้วมะนาว
ดีเหมือนกันวิ่งไปเรื่อยมาได้ข้ามพรุ่งนี้
อื้อหือ อันนี้อะไรนะทำอะไรอีกพี่เนี่ย
ลาบปลาไง
เอาลาบปลา
พ่อใส่กุ้งสดด้วยได้ไหม
อ่า
ได้
ลาบ
เพราะว่ามันมีกุ้งกับปลาหมึกอยู่ของหนูอ่ะเอากุ้งมาใส่ด้วย
อืม จัดไป นี่ครับผัดผักกูดด้วยนะครับ
อ่า
เดี๋ยวผม ชาร์จ GoPro ก่อนเดี๋ยวพ่อผมมาพามาชมพ่อทำกับข้าวกับพี่แอนทำกับข้าวนะ อยู่นี่สบายเลยพ่อกับพี่แอนอยู่ตื่นเช้ามา ไม่ต้องทำอะไรแล้วเช็ดรถรอกินข้าวอย่างเดียวนะครับ <laughs> นี่ห้องครัวบ้านอะคาเดมี่นะ โอ้โหถ้าอยู่กันครบนี่บันเทิงเดินนี่หัวไหล่ชนกันเลยในครัว โอ้โหทุกคน น้ำมันได้ระอุควันขึ้นแล้วนะครับผม แล้วผมอาบน้ำแล้ว <laughs> แล้วกลิ่นมันเป็นอะไรที่ติดเสื้อมากอะ่ะ กลิ่นน้ำมันไหม้อ่ะเดี๋ยวพ่อจะเอาแบบควันลุกนะครับ
ลุกเปล่าไม่รู้
หาอย่ามาดูกันควันจะลุกเปล่าไม่รู้ควัน
ไว้จะจะเผาบ้านเหรอ
ยังว่าควันจะลุกหรือบ้านไฟจะลุกนะครับ
ช้าเอาหนึ่ง
หนึ่งสอง
เปิดไฟเบา
พ่อเปิดไฟเบาโอ้โห ลุ้นใหญ่ อาบน้ำกันเสร็จหมดแล้วนะครับก็กำลังทำกับข้าวนี่ก็หุงข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นี่เห็นไหม ก็ผมก็เก็บของ อาบน้ำเสร็จก็เก็บที่นอนขึ้นรถแล้วนะพอดีหมูเมื่อคืนผมขนที่นอนลงมานอนกับพ่อในห้องนะครับผม ผมเอาพรมมาซักเมื่อวานนี้ เมื่อคืนฝนตกอีกเมื่อวานกะว่าจะแดดแรงๆแดดไม่แรงอีกนะครับ ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จปั๊บแล้วก็เตรียมตัวนะครับออกไปรับหางนะครับเพราะว่าหางผมมาน่าจะมาถึงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆพี่กาออกมาจากสางประมาณแปดโมงสางก็คือว่าที่ยกของที่ยกตู้บ่อเต็นนะครับ ก็ประมาณแปดโมงแปดโมงตู้เปล่ามันจะลงมาเร็วกว่ากันประมาณห้าหกชั่วโมงก็ถึงแล้ว หกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงนะครับ ก็ ออกมาแปดโมงประมาณบ่ายๆพี่กาก็น่าจะถึงนะครับเดี๋ยวผมรับหางเสร็จผมก็ดิ่งลงหลังสวนเลยครับน่าจะลงได้ลงไปหลังสวนชุมพรนะครับ ก็อย่ารอดูกันนะว่าผมจะได้ลงไปไหนนะครับ
ไปนคร
ไปนครอีกแล้ว
ไปนครพร้อมกันเลย
โอ้โหสนุกเลยนะเนี่ย
นะ
โอ้โห
พี่ลุ้นจะตายว่าได้ไปไม่ได้ไป
ถ้าผมไปเที่ยวนี้ถ้าผมจะวิ่งคู่กับพี่หนึ่งนะผมจะไม่ลงมากินข้าวไม่ลงอะไรเลยผมจะนอนหน้ารถรออย่างเดียวรอเวลาแบบ
สบายเลย
นอนเอาแรงก่อน <laughs> วิ่งกับพี่หนึ่งพี่โอนี่เหนื่อยมาก ยอมรับนะครับ กับพี่แนนนี่ไม่เหนื่อยเท่าไหร่กับการวิ่งรถนะครับแต่เหนื่อยกับการเช็ดรถมากกว่ากับพี่แนนโอ้โห
เกินเจ็ดไม่ไม่ได้หยุดใช่ไหม
เช็ดไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนแล้วทีนี้มาวิ่งสายนี้แล้วนะพี่แนนก็มาวิ่งฝั่งเชียงของละ นัดกันอย่างดีเลยว่าจะมีปาร์ตี้กัน นี่ครับโอ้ยเสร็จแล้วทุกคนนี่ ผัดผักกูดนะครับ ปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะปลาทับทิมนี่ปลาทับทิมโลตัสนะตัวละห้าสิบกว่าบาทหกสิบบาท
ถูกนะ
ถูกเพราะว่า ไอ้ละลดราคา
อา ซี เค
เราถึงซื้อถ้าไม่ลดราคาเรายังไม่ซื้อนะครับ
เอออย่าบอกเดี๋ยวชาวบ้านเขารู้ว่าเรากินของลดราคา
เฮ้ย อันนี้ปลาหมึก กับกุ้งแล้วก็ปลานะครับลาบลาบลาบทุกคน ก็ฝีมือพี่แอนเลยพี่แอนคนที่ไหนราชบุรีปะ
ราชบุรี
ราชบุรีนะครับอำเภออะไรพี่
ต้องดีตรงไหนไม่แน่
ดำเนินสะดวก
ฮะ
เลย
ดำเนินสะดวก
อ๋อดำเนินสะดวก เนินมะพร้าวเลยนะ
ใช่
มะพร้าว
อันนี้ก็ผักแก้มนึ่งปลานะครับอันนี้น้ำจิ้มนึ่งปลาโอ้โหกับข้าววันนี้หนึ่งอย่างสองอย่าง สามอย่าง พ่อมีอย่างที่สี่พ่อทำอะไรเนี่ย
นี่ไงครับนี่ไง
ผัดปลาหมึกโอ้เมื่อวานเมื่อวานตอนเย็นเอาปลาหมึกมาย่างกันนะครับก็
เออหนูบอกว่าหนูว่ามีแต่
ใช่ ซีอิ๊วดำหากันอยู่เมื่อวานว่าจะแช่ปลาหมึก นี่ ครัวข้างหางจุดกำเนิดก็คือพ่อผมนี่แหละพาทำกับข้าวกินข้างหาง จนทุกวันนี้นะครับ พ่อลากผักโอ้นี่อันนี้อันนี้อันนี้มีต้มจืดอีกนะเนี่ย
โอ้โห เจ้าเหรอ
แมวพอแล้ว นี่โอ้โห ปลาหมึกแดงนะครับ พอแล้วทุกคนเดี๋ยวรอกินข้าวกันผมขอชาร์จ GoPro ก่อนนะครับเดี๋ยว ตั้งกล้องกินข้าวกันเช้านี้นะครับยังไม่รู้ว่าจะนั่งกินข้างนอกหรือนั่งกินข้างในนะเพราะว่าข้างนอกโต๊ะมันเปียก เมื่อคืนฝนตกเช้ามาอากาศโคตรดีเลย เนี่ยครับข้างนอกมันเปียกโต๊ะมันเปียกนะครับ คนอื่นเลี้ยงหมาเฝ้าบ้านใช่ไหมพี่เราเลี้ยงแมวเฝ้าบ้าน
อืม
ไอ้จอนกับไอ้เล็กมันเลี้ยงแมวเฝ้าบ้าน
ช่วงนี้เลี้ยงแมวเฝ้าบ้าน
เออเลี้ยงแมวเฝ้าบ้านมีอยู่สองตัววิ่งไปวิ่งมา มันซื้ออาหารมาให้อยู่แมวแต่ไปเล่นมันไม่ได้นะมันเป็นแมวจร วิ่งไปวิ่งมา
มันยังไม่คุ้น
ใช่มันยังไม่คุ้นเราเราก็ไม่ค่อยอยู่บ้านด้วยนะครับ กลัวอย่างเดียวกลัวไปนอนหน้าพัดลม
อืม
เรียบร้อยสตาร์ทเครื่องที่ครึ่งเรียบร้อย
เพราะวันนั้นของพี่ขึ้นมาอยู่ในล้อพี่ออกมาจากเกาะกงอ่ะแล้วก็มารับพี่เอ็นพี่เอ็นขึ้นมาจากห้องที่ว่าจอดพักอยู่ข้างนอกใช่ไหม
อ่า ครับ
แล้วมันก็ร้องเมียวเมียวเมียวเราก็นึกว่าอยู่ในตู้
อ่า
พี่เอ็นคิดว่าอยู่ในตู้ประตูปิดไม่สนิทใช่ไหมออกมาจากเกาะกงนึกออกไหม
อ่า
ว่าจิบหายแล้วแมวก็มาด้วยเดินหากัน หาหากันทำไมทำไมมันไปอยู่ที่ล้ออยู่ในล้ออ่ะ
อ่า
อยู่ที่ว่าเป็นเป็นคานล้อใช่ไหม
อ่าคันเหรอ
มันนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อไอ้คันคันแหนบข้างหน้านะนะ
เออของตัวหางอ่ะ
เอา
ถ้าเกิดพี่ออกตัวไปนะมันหล่นในล้อเหยียบแน่ที่จริงอ่ะ
เรียบร้อย
โอ้โหพี่เอ็นเดินหาหากัน
<laughs>
ต้องได้พามันไปส่งเข้าป่ากับแมวมันอยู่ในป่า
อ๋อแมวป่า ไปเดี๋ยวกินข้าวกันทุกคน
เดียวนะ
ชาร์จ GoPro ก่อน กับข้าวก็ใกล้จะเสร็จแล้วหลายอย่างเออมีคนสงสัยพ่อยังมีคนสงสัยอยู่ว่าพ่ออิสลามกี่ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่อายุสามสิบห้า
ตอนนี้ตั้งแต่พ่ออายุสามสิบห้านะครับเข้าอิสลาม แล้วตอนนี้พ่อสี่สิบ
อายุเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบแปดแล้วใช่ไหม
สี่เจ็ดสี่แปด
สี่แปด พ่ออายุสี่สิบแปดแล้วนะครับมีคนแต่บอกพ่อว่ายังหนุ่มอยู่เลยนนท์จะหน้าตาเท่าพ่ออยู่แล้วอ่ะ ผมกับพ่อเนี่ยห่างกันประมาณสิบแปดปี พ่อมีผมตอนอายุเท่าไหร่นะ พ่อมีผมตอนอายุยี่สิบ เหมือนกับผมมีลูกสาวเลยประมาณอายุยี่สิบเหมือนกัน เนี่ยผัดผักโอ้โหถ้าใครได้มากินฝีมือพ่อยิ่งไอ้นี่นะไอ้อะไรนะโครงเนื้อตุ๋นใช่ไหมว่าอะไรอะไรนะตุ๋นโอ้โหนั่งแท้ ถ้าเจอพ่อนี่ทำกับข้าวกินได้นะครับ โอเคดูครับมีทั้งพ่อครัวและแม่ครัว เดี๋ยวเรากินข้าวกันเดี๋ยวขอชาร์จ GoPro ก่อนครับผม มาพร้อมแล้วครับผมมากินข้าวกันทุกคน นี่ครับทำความสะอาดหน้ารถไว้ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จอีกสักพักก็จะออกไปนะ นี่
ทิ้งเราอีกแล้ว
ทิ้งพี่หนึ่งอีกแล้วทุกคน
มามาทีหลังไปก่อนนะ
เดี๋ยวคอยดู มาทีหลังไว้ก่อนเลย
อืม โอ้โหมี กับข้าวนี่ก็ sample ไปแล้วดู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 
อย่างเยอะกินอย่าอย่าถนอมกลับนะ
กินได้ยันเที่ยงเลยเนี่ย
อย่าถนอมกลับตักไปเยอะ
อือหือ มียันเห็ด ออริจิ
มีทุกอย่างให้เลือกสรร
นี่ผักกูดที่สุดแล้ว
นนท์ต้องไปกินที่ต้มกะทิอ่ะ
ผักกูดอะนะ
อร่อยมาก แอนทำยังไงก็ไม่รสชาติเหมือนเขาเรือนผักกูดอ่ะ แถวบ้านพี่หนึ่งอะ
บ้านพี่เขาจะทำเป็น ทำลวกกะทิ
ต้มกะทิอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
ยังไม่เคยต้องไปลองต้องไปลอง วันนี้เรากินผัดก่อน
อืม
อือหือ
มันก็จะแนวแนวนี้แต่เขาใส่น้ำกะทิ น้ำกะทิมันจะออกหวานหวานมันมันๆหน่อย ต้องไปเรียนผักกรูดนะ
อืม
อืม
ไปแล้วอยู่สี่ห้าวันนี้กำลังดีนะป๊าป๊า
อืม
แบบนอนตรงเนี้ย
ใช่
ได้นอนบ้านแล้ว
ไป ผมไปด้วยนะ
ได้เรื่อง
เอาเอาผมไปด้วย โอ้ยเปิดปลาดิครับ อือหือ
เนื้อเป็นไง สวยนะ
แน่นเลยอะ วัยรุ่นป้ายเหลืองเนื้อแน่น มันสุกไหมเนี่ยพ่อ
หืม
มันสุกไหมเนี่ย
พอดีนะ
เมื่อคืนปลาดิบเลยยังกินเลยใช่ไหม โอ้ทางตรงไม่ต้องอ้อม ไม่ให้อ้วนได้ไงก็ดูพ่อทำกับข้าวดูทำกับข้าวกันกินเช้านึง โอเค มากินข้าวกันทุกคน
มัมมัมครับผม
มานี่ครับ ช้อนส้อม <laughs> โอเคโอ้เอาช้อนส้อมกันหมดนี่หว่าเนี่ยเที่ยวเลาะอะไรมานะครับ ก็ผมจะออกไปรับหางแล้วโหพ่อก็ได้หางด้วยทุกคนเอ้ยพ่อได้ตู้ด้วยนะพ่อได้ตู้ผัก ผมได้ตู้เปล่า ก็เดี๋ยวจะไปรับหางนะครับก็ให้พี่หนึ่งเฝ้าบ้านนะพี่มือ <laughs> ให้พี่หนึ่งอยู่บ้าน <laughs> พี่หนึ่งตัดหางเมื่อวานพร้อมผมแต่พี่หนึ่งตัดเย็นผมตัดเช้านะครับ ผมก็กำลังจะข้ามไปรับหางแล้วทุกคน ก็จะมาปิดคลิป บ้านอะคาเดมี่นะครับแล้วก็ สัตว์เลี้ยงเฝ้าบ้านผมนะครับ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวพี่หนึ่งอยู่บ้านผมออกไปรับหางแล้วพ่อก็จะไปรับตู้แล้ว ก็เดี๋ยวพ่อไปต่อตู้ ก็โอเคครับผม ก็เช้าก็นึงก็ประมาณนี้วันหนึ่งระหว่างอยู่บ้านนะครับ ก็ ใครมารับชมคลิปนี้จนจบผมขอขอบคุณมากนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนนท์ทักไทยแลนด์ด้วยนะครับ นี่ครับบ้านอะคาเดมี่นะครับ ก็เราตั้งชื่อบ้านกันเองนะคำว่าบ้านอะคาเดมี่นะครับตอนแรกมีแต่สามหก ตอนนี้มีวันโว่พ่อก็มาจอดเล่นด้วยนะครับบางทีก็มีสามยี่มาด้วยนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาอยู่หน้าบ้านนะส่วนใหญ่จะอยู่กันแต่หลังบ้านนะครับครัวทำครัวทำกินหลังบ้านนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ตัดหางได้นะ เวลา พี่หนึ่งยกตู้อะไรอย่างเงี้ยแกก็จะเอาหางมาตัดไว้ตรงเนี้ยตัดตรงนี้ได้สองหางตรงนู้นได้หางหนึ่งสามสี่หางได้สบายเลยนะครับ โอเคครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับเดี๋ยวเจอกันคลิปตีเปล่า ไปไหนอีกอย่างอีกที่นึงครับอีกที่นึงนะครับว่าเขาจะสั่งผมไปไหนครับ ตีเปล่าพันกิโลแน่นอน พ่อไปไหนอะพ่อเก็บของ เนี่ยครับ ใครเจอก็ทักได้นะพ่อ ขับวันโว ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ ติดเครื่องเรียบร้อยแล้ว
ฝากเสื้อนอนนท์
โอเค
ทรัค ไทยแลนด์หน่อยนะครับราคา